ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปเรียนสะดวกครับ
อยู่ใกล้ตึกอาคารเรียนครับ
หอพักนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าว ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 234 หมู่ 12 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41000 เบอร์โทรติดต่อ 042 211 040 หอพักของเราเริ่มเปิดให้เข้าพักในปี 2553 เริ่มแรกมีหอพักจำนวน 2 หลัง และได้ก่อสร้างหอพักหลังที่ 3 และหลังที่ 4 ตามลำดับ ปัจจุบันหอพักนักศึกษาเรามีทั้งหมด 4 หลัง จำนวน 978 ห้อง แบ่งออกเป็นหอพักชาย 2 หลัง และหอพักหญิง 2 หลัง ภายในหอพักยังมีระบบป้องกันความปลอดภัยที่ทันสมัย โดยมีการสแกนใบหน้า และสแกนลายนิ้วมือก่อนเข้าหอพัก ทำให้บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาในหอพักได้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ภายในหอพักมีให้นะคะ ก็จะมีเป็นเตียงนอน 2 ชั้นสำหรับ 4 คน โต๊ะและเก้าอี้อำนวยความสะดวกสำหรับ 4 คน ตู้เสื้อผ้าสำหรับ 4 คน และสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนก็คือห้องน้ำค่ะ ที่มีทั้งห้องอาบน้ำและห้องสุขาส่วนตัว มีราวตากผ้าให้ และทางหอพักยังมีให้เลือกพักได้ 2 แบบ ก็คือแบบพัดลมและห้องปรับอากาศค่ะ ห้องพัดลมคนละ 4,000 บาทต่อภาคเรียน ห้องปรับอากาศคนละ 6,000 บาทต่อภาคเรียนค่ะ และทางเราก็ยังไม่ลืมที่จะคำนึงถึงความปลอดภัย ก็คือทางหนีไฟนั่นเองค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีให้ในหอพักของเรานะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอัตโนมัติค่ะ ห้องพยาบาล ลานกีฬา ลานจอดรถ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือโรงอาหารนั่นเองค่ะ ที่หอพักของเรายังมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายก็คือที่นั่งทำกิจกรรมใต้หอพักนั่นเองค่ะ หอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกครบครัน มีบรรยากาศที่น่าอยู่ ระบบความปลอดภัยหนาแน่น เหมาะกับนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีอย่างแน่นอนค่ะ